โทรบอกให้พ่อเอากุญแจรถมาให้หน่อย
พ่ออยู่ไหน พ่อไปหาควายมาเดี๋ยว
พ่อไปหาควาย พ่อไปหาควาย โอ้ย มาอีกจักหน่อยแล้วก็มาเหรอ
วันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569 เวลาประมาณ 15:44 น.
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ไม่หามาให้ ลงไป พวก ลูกหลานเล่นการพนันลงไปกวน ทำให้รถโดนยึด บีบบังคับให้กลับมาอยู่บ้านให้มานอนแก้ว ทำมาหาแดกไม่ได้เลย รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่จะ ไม่ยอมซื้อให้สักที เหนื่อยจะพูด รถคันนี้ก็มีไว้ใช้ไปเกษตร ก็ไม่ยอมเอามาให้ ไม่ยอมทำรถพ่วง เปิดร้านขายพวกไก่ทอดขายเฟรนช์ฟรายทอด ไม่ยอมให้เงินทุนสักทีถ้าไม่ซื้อรถคันใหม่ ให้มานอนแก้วนอนแงก เข้าไปประชุมกันในวงไพ่ทำไงจับมันดี จะจับมันเข้าโรงพยาบาลจิตเวชยังไง จับมันเข้าเรือนจำยังไง ให้ลูกหลานไปนั่งประชุมกัน ลูกหลานในวงไพ่ไปนั่งประชุมกันขับรถก่อกวนเสียงดังวันก่อนในปาขวดหยิบขวดผิด ตอนกลางคืน ดักฟังแม่งมาแต่ไกลลุกขึ้นมาเปิดประตู หยิบขวดนี้ จะหยิบขวดนี้แต่หยิบผิดเป็นขวดนี้ ขว้างไปนู่นหน้าบ้านแม่งขับรถผ่าน แอบอยู่มุมเสา ถ้าเป็นขวดกระจกหน่อยไม่ได้แล้วโดนหัวแม่งลูกนี่สัตว์ ตี 3ตี 4ตี 2เที่ยงคืนแม่ง ท่อเสียงดังๆนี่แม่งซัดเอาซะโอ้โห เขาก็มาด่ามาว่าหากูเป็นตัวปัญหาอีกไอ้พวกเด็กขี้ยาไอ้พวกเด็กแอบค้ายาเสพยาไอ้เหี้ยไอ้ขี้เหล้าเมายาเฮ้ย หาว่ากูนี่เป็นตัวต้นเหตุทำให้เกิดปัญหา กูไม่จับพวกมึงไม่ถ่ายรูปไล่จับพวกมึง ไม่มีภาพหลักฐาน กูอยู่ของกูดีๆอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยแม่งก็มาจับกูเข้าโรงพยาบาลจิตเวชแม่กูไปนั่งเล่นไพ่กูออกไปด่าไปว่าไปโวยวาย แม่งก็บอกกูฟุ้งคลั่งอาละวาดไม่ยอมกินยา บีบบังคับจะให้กูกินยาจิตเวชอยู่นั่น เหนื่อยที่จะพูดแล้วไอ้เหี้ย พวกสมัครเนี่ย พวกลงสมัครสมาชิกเนี่ย วันที่ 8 เนี่ย บริการ ไอ้ พวกสอบต.พวกอะไรเงี้ย พวกนายกสมาคม อะไรอะ บริหารส่วนตำบลเนี่ย ที่สมัครกันเนี่ย นั่งเล่นไพ่อยู่วง แม่กูทุกคนน่ะ แล้วก็ไปลงสมัครกัน พอเป็นใหญ่ขึ้นมาในอบต.ทีนี้มึง กูไม่เสร็จเหรอกูอยู่แต่ในบ้าน เมียครูอาจารย์วิเชียร ลูกสาวครูอาจารย์วิเชียร ชื่อเล่นชื่อปาที่ลงสมัครนะ แม่งก็นั่งเล่นไพ่ เคยไปถ่ายรูปไว้บุกไปถ่ายรูปไว้ แต่ถูกพวกแม่งส่องบีบ ทำให้ แอปเฟซ แอป YouTube ถูกระงับ เข้าใช้การไม่ได้ หารูปภาพไม่เจอ พิมพ์เข้าไปหายังไงก็หาไม่เจอ นั่งเล่นกันเป็นกลุ่ม ลูกหลานบ้านอาคูนอีกที่ลงสมัครอีก อาณาเขตพื้นที่ตำบลกำแพงเนี่ยไอ้ที่ลงสมัครมานั่งเล่นกันหมดอะ ทีนี้พอมีอำนาจมีหนี้สั่งงาน กูเป็นใหญ่ข้าราชการ มีหน่วยงานกู้ภัยมีหน่วยงานกู้ชีพ อยู่ในสอบต.ก็สั่งวนมานี่แสดงว่าวางแผนกันมานานนี่ บีบบังคับไม่ยอมให้กูมีงานไม่ยอมให้กูมีเงินไม่ยอมให้กูมีรถยนต์ออกไปหาทำมาหาแดก ให้กูอยู่อย่างนี้เพื่อรอเวลา วางแผนจับ กูทำเหี้ยอะไรกูแดกข้าว นอนเล่นเกมอยู่แต่ในบ้าน เนี่ยแหละเหตุผลเนี่ย ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไปหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะว่าข้าราชการพวกนี้แม่งทำเหี้ยกัน พวกเสพยาค้ายาพวกแอบค้ายาแอบเสพยา แอบมั่วสุม